ดีค่ะ พามาดูต้นผักกาดอีกแล้ว ตอนนี้โตแล้วค่ะ ลงหัวแล้ว หัวออกขาวๆ อันนี้คือหัวไชเท้าเนาะ ตอนแรกๆที่พามาดู ก็ยังเล็กอยู่ ตอนนี้ขึ้นหัวแล้วค่ะ เป็นหัวขาวๆ โอ้ หัวใหญ่มาก หัวใหญ่มาก อีกหน่อยก็คงจะถอนแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนถอนถ้าเจอก็จะพามาดู <laughs> ตอนเจอเขา เวลาตอนเขามาถอนก็จะพามาดูค่ะ เป็นแปลงที่เคยรอบก่อนที่เคยมาถ่ายค่ะ หัวขาวๆทั้งนั้นเลยค่ะ หัวไชเท้านี่อยู่บนบก อยู่บน <laughs> ข้างบนนะคะ ไม่ใช่ลงข้างล่างดินใต้ดินไม่ใช่ นี่ กว้างเหมือนกันค่ะ ได้เยอะ แปลงที่ทำเมโลโฮยะ <laughs> เนาะผักอะไรเมโลโฮยะ อะไรนั่นแหละที่ว่ามาพาเพื่อนๆมาดูแหละค่ะ รอบนี้เขาทำหัวไชเท้าค่ะ ก็ทำง่ายดูแล้วทำง่าย อายุไม่ยาวค่ะ อันนี้อายุไม่ยาวแต่ต้องหาคนงานมา นั่นแหละต้องใช้คนงานหลายคนเป็น10นั่นแหละค่ะ มันยากตรงนั้น ถ้าเราไม่มีคนงานเราก็จะยากหน่อย ต้องหาคนงาน เดี๋ยวตอนเขาถอนก็จะคอยจอบๆค่ะจอบๆ <laughs> ว่าเขาถอนแล้วจะจอบๆมาถ่ายคลิปให้ดูค่ะ โอ้วันนี้มาผ่านมาที่ป่าหัวไชเท้าค่ะอันนี้เขาถอนกำลังถอนอยู่ก็เลยมาดูเขาค่ะ มาดูว่าเขาถอนแบบไหน ถอนมาถึงนี่แล้วค่ะ จะถึงคันแม่น้ำละเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูค่ะว่าเขาทำยังไงหัวใหญ่มากเลยอุ้ยนี่ถอนไว้นี่หัวเบ้อเร่อเลยเนี่ยอันนี้หัวเบ้อเร่อเลย
ไปถอนให้เป็นอบต
โอ้มันกำลังออกดอกแล้วเนี่ย มันกำลังออกดอก ถึงเวลาได้ถอนแล้ว เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆดีกว่าค่ะ ตอนนี้กำลังถอนหัวไชเท้ากันอยู่เลยค่ะ เต็มรถเลย
ไปอีกหน่อยก็ได้
ใส่รถไว้เต็มรถเลย
หอยมันชัวร์อยู่เลยแหละ
อ๋อ
ไปดูเหอะเป็น
คนงานเยอะแยะเลยค่ะ
เปิดทีเดียวก็ได้นะป๊า
โอ้ยหัวนี้ไม่ถอนแล้ว
ถอนง่ายเนาะ
รถ
มันอยู่ข้างบน หัวเล็กๆเขาไม่เอาใช่ไหม เขาแต่หัวใหญ่ น่าจะเลือก
จับไว้ในเข่ง
โอ้ ถอนง่ายเนาะ ไปดูลุง <laughs> ไปดูลุงถอนดีกว่าใกล้ๆดีกว่า ดูตอนถอนดีกว่า
ถ่ายรูปหลุมด้วย
ดูตอนถอนนี่
โอ้ย
ดูตอนถอนนี่
มันต้องถ่ายที่ดก
ไม่เป็นไร
ไอเหลือเท่าดัมมี่เนี่ยก็ให้พวกอีนามพวกอีป้อมไปทำ
ถอนง่าย
เป็น
เราเคยซื้อมีแต่ซื้อไม่เคยเห็นว่ามันเป็น แบบไหน มันลอยอยู่บน <laughs> ผิวดินเลย นึกว่ามันอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไอ้ลุงนั่งไปทอดแป๊บเดียวได้เกือบ3 กิโล รุ่นดัมมี่ปลาช่อน ก็เขาไม่ได้สูบอ่ะเขาเอาแหทอดเอา เนี่ยอาสาลุงปุ๋ยต้นนิ้วอ่ะ เย็นมันก็ไปลอง
มีแต่เสียงตะเล็กทั้งนั้นเลย
เมื่อไหร่แล้วนึกว่าจะไปกัน มืดน่ะ
พักเที่ยงแล้วค่ะ ไปแล้ว3 รถ <laughs> ยังไม่ครึ่ง3 รถละ โอ้
เอาจนมีดบาด
หัวเล็กๆนี่ไม่เอาแล้วเนาะ อันนี้มันน่าจะเกิดทีหลัง ตรงนี้น่าจะเกิดทีหลัง
นี่อะไร
จะไม่เอารุ่นนี้จะไม่เอา
ไปกินข้าวกันนะ กินได้ไปกินเลย
กินเปล่าๆ <laughs> กินแบบสดๆนี่ได้ไหมเนี่ย <laughs> เหมือนมันแก้วไหมเนี่ยลุงเปียก ถ้าเรากินแบบนี้จะได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่ไหม
มันขึ้นเนี่ย
อ๋อนี่เนาะ เนี่ยหัวเล็กๆเนี่ยน่ารักดี นี่คือเขาไม่เอาแล้ว จะเลือกเอาแต่รุ่นใหญ่ๆ จะเลือกเอาแต่รุ่นนี้ค่ะ รุ่นใหญ่เลย หัวไชเท้าเนี่ยจะลอยอยู่บนฟ้า <laughs> ลอยอยู่บนพื้นดินค่ะ นี่ โอ้ หัวนี้ยาวลึก ลงไปขึ้นมาบนดินเยอะเลย ยังไม่ครึ่งเลยค่ะ ยังไม่ครึ่งเลย ไปแล้วสามรถละ นี่พอดีติดถนนค่ะ พอดีติดถนนเป็นแป้งที่เขาทำเมโลโฮยะ แปลงนั้นแหละค่ะ เจ้าเดียวกัน นี่ป้าก็แวะมาดูเขา
แมน
พักเที่ยงบ่ยาย
เที่ยง
พักเที่ยงกินข้าว
ใครที่ยังแข็งแรงมาเฮ็ดเวียกได้
เออ
บ่แข็งจังได๋ บ่มีผู้หาให้กิน ก็อยู่กันนี่สองคน หลานน้อย หลานน้อยก็ไปเรียนหนังสือ
<laughs> พอดีแวะ
วันเสาร์วันอาทิตย์เขาก็มา
พอดีผ่านมากับจอบอยู่ว่าเพิ่นสิถอนมื้อใดสิมาถ่ายรูป
วันเสาร์
บ่อยู่อะ เบิ่งอยู่ที่รักอะ
ป้าด ทางนี้แฮงหัวงามเนาะ ทางนี้แฮงหัวใหญ่
เอาเลย ถอนไปเลยจ้า
<laughs>
เอาเลย สี่ห้าหัว เอาไปเลย เพิ่นไปได้หัว
เอาไปให้ลูกก็ได้ หามันอยากต้ม ไอ้เชษหามันอยากต้ม
จะมาจากไหน
ฮะ
มาจากไหน
ไม่ใช่ไอ้เชษมัน
อ๋อ เอาเลย เอาเลย ถอนเอาเลย
ไม่ใช่ไอ้เชษ ไม่ต้องเอาหลาย ไอ้เล็ก
เอาหัวใหญ่หลาย เอาหัวงามๆ มันเฒ่า
มันเฒ่า โอ้ย มันเฒ่า
ตรงเขียวๆ พุ่นนะพี่
<laughs> ไปเลือกเอาในเข่งเขาเจ้านะนะ เอา <coughs> ไอ้ลายมันฟอ
แกงหนึ่งพอแล้วบ่
อีกจักหัว อีกจักหัว เพิ่นบ่แพงดอก มันหลาย
แพงมันตีแถวนะบ่แพงนะ
มันหลาย แต่สะออน
เออ พอแล้ว
แต่สะออนหม่องนี่หัวงามงาม
ว่ามีอย่างดอกมัน
หัวงามงามหม่องนี่ ปื๊ด ปาด หัวใหญ่ๆ นะ ว่ะ ลอยอยู่ท้องฟ้าพุ้น โอ้ย แต่ก็ใช้คนงานเยอะค่ะ เวลาถอนเนี่ยต้องใช้คนงานเยอะ พามาเพื่อนๆ มาดูค่ะ โอ้โห หัวนี้ หัวนี้เบ้อเร่อเลย โอ้ย หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ลอยอยู่ข้างบนเลย ป้าจะกลับบ้านแล้ว จะออกไปข้างนอกแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปป้า Yuphin ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
จะอ่อนนะ หัวใหญ่มาก
ขอบคุณมากๆค่ะ
ส่งโรงงานแล้วนะ
แม่ยังเอกบาทนี่ พักปัง มาเอาคู่แนวเลยนะ
กินมาเป็นน้ำปลาเนี่ย
ไม่ต้องเอาไปน้ำให้มันแค้นข้าว